วันนี้สุดยอดมากเราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะคะจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะผุสดีนินสมัครนะคะสาวสวยเพชรในป่าอีกหนึ่งรหัสจากประทายนะคะท่านเป็นผู้หญิงน่ารักนะคะผู้หญิงเก่งนะคะเรามาดูประวัติท่านนะคะเอ่อท่านจบปริญญาตรีสาขาการตลาดจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะในโคราชเขาเขาจะเรียกว่ามทรเนาะอาจารย์เนาะค่ะและศึกษาจบปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะผลงานวิชาการผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์เห็นไหมคะทุกท่านเงินเงินทองทองเลยค่ะประวัติทำงานค่ะอดีตท่านบอกไม่ต้องเยอะก็เอาไอ้ที่สำคัญก็แล้วกันนะคะท่านบอกครูแขกย่อๆนิดนึงนะคะก็สอนนะคะเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะเป็นอดีตรองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและปัจจุบันนะคะท่านสอนคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนครราชสีมาสามสิบปีค่ะท่านผศคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์คะถ้าครูแขกอ่านอ่านไม่ครบยังไงท่านท่านช่วยเสริมนะคะครูแขกจะได้จดไว้คราวต่อไปค่ะสุดยอดยอดเยี่ยมค่ะต้องขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ผุสดีนินสมัครค่ะท่านเปิดไมค์ไหมคะเทสทำไมพี่แขกไม่ได้ยินเสียงท่านอื่นได้ยินไหมคะเสียงเบาอ่ะท่านเสียงท่านเบา
ไม่ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินค่ะ
อ่าอ่าอ่าอีกหน่อยค่ะเพิ่มเพิ่มเพิ่มอีกหน่อยค่ะ
ไม่ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงครับ
เบามากค่ะ
ไม่ได้ยินเลย
ยังไม่ได้ยินค่ะ
แป๊บหนึ่งท่านต้องใช้มือถือนะคะถ้ามือถือท่านจะแจ้วแจ้วเลยนะคะ
ไม่ได้เปิดไมค์หรือเปล่า
เปิดเปิดค่ะเสียงเบา
ไม่ได้ยินเสียงครับแต่ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ โน้ตบุ๊กเสียง
ขออนุญาตนะคะ ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ เมื่อกี้ท่านแจ้งว่าท่านใช้โน้ตบุ๊กก็เลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นมือถือมาแล้วเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอขออนุญาตค่ะได้ยินหรือยังคะค่ะ
ชัดเจนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพอดีว่าวันนี้ตั้งใจนะคะแล้วก็อยู่ในห้องส่วนตัวนะคะเพราะว่าไม่ได้เดินทางไปไหนนะคะวันนี้อากาศเย็นนะคะแล้วก็ฝนก็ตกนะคะตอนนี้ on air อยู่ที่เพชรโทษทีค่ะ on air อยู่ที่ประทายนะคะอำเภอประทายนะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำนะคะแนะนำตัวของอ่า เอ็ม ซี พี่แขกนะคะนางฟ้าขนตางอนนะคะก็ขอบคุณนะคะโค้ชครูนะคะที่นะคะได้ มอบนะคะหน้าที่นะคะให้ ทำหน้าที่ในการ แบ่งปันในช่วงของ Why I Join นะคะที่ไว้วางใจให้ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะก็ขอน้อมรับด้วยความยินดีนะคะเพื่อช่วยกันรับใช้ระบบนะคะ ยู บี ที ของเรานะคะซึ่งมันเป็นการขอบคุณนะคะผู้ที่นะคะได้สร้างนะคะระบบและก็สร้างหลักสูตรให้พี่น้องชาว ยู บี ที ของเรานะคะได้มีห้องเรียนรู้ที่ไม่ต้องจ่ายตังเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ นะคะก็ นะคะก่อนอื่นนะคะก็นะคะขอขอบคุณนะคะผู้ ที่เป็นโค้ชครูสูงสุดนะคะที่สร้างระบบนี้นะคะคือโค้ชพี่แอดนะคะพลอยพรหมคุณ โค้ชพลอยพรหมโชติคิริวัลนะคะแล้วก็ตามมาด้วยโค้ชนะคะพี่สาวทิพย์สิตาโชติคิริวัลนะคะจากนั้นก็เป็นโค้ชชุนนะคะที่ โค้ชกฤษณพัฒน์คำปานนะคะที่เป็นโค้ชที่เสาหลักของเรานะคะก็โค้ชเอกพลศิริรัตวุฒินะคะนะคะอันนี้ก็คือสี่เสาหลักที่จะต้องขอบคุณนะคะแล้วก็ผู้สร้างแพลตฟอร์มนะคะที่ยิ่งใหญ่นะคะที่ทำให้เราแตะต้องและเข้าถึงได้นะคะท่านเอปปี้นะคะซึ่งเป็นชาว อินเดีย นะคะ อันนี้ก็นะคะก็ขออนุญาตนะคะ เสริมเพิ่มเติมนะคะประวัตินิดนึงนะคะวันนี้ก็นะคะก็ถือว่าเป็นมุมมองนะคะประสบการณ์นะคะว่าทำไมนะคะ ของข้าราชการครูนะคะที่อยู่ในสังกัดทบวงมหาวิทยาลัยนะคะ ว่า เรามี เหตุผลนะคะหรือว่ามี ความจำเป็นอย่างไรที่ได้มาทำธุรกิจนะคะ แพลตฟอร์ม Oxcash นะคะซึ่งเป็นธุรกิจที่ล้ำสมัยนะคะที่เรา หลายๆท่านนะคะไม่ไม่เคยสัมผัสและไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะถ้าไม่มีโค้ชพลอยพรมนะคะได้ แนะนำบอกต่อมาเราก็คงไม่ไม่รู้จักนะคะ ค่ะ ผุสดีเองนะคะเป็น เป็น อาจารย์ที่อยู่ ใน สังกัดนะคะทบวงมหาวิทยาลัยนะคะ นะคะก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะก็ได้นะคะบรรจุที่ ราชมงคล บางพระมาก่อนนะคะเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ ก็ อาชีพของ คราวนี้ก็คือที่พี่แขกชลดาได้พูดไปนะคะว่าเป็นอาจารย์ราชภัฏอันนั้นก็คือเป็นอาจารย์ พิเศษนะคะเวลาเสาร์อาทิตย์ก็จะรับจ็อบพิเศษที่จะไปสอนนะคะราชภัฏศูนย์ชนบท นะคะที่ชลบุรี นะคะเราสอนสอนที่นั่นอยู่ห้าปีนะคะด้วยเหตุผลว่าเป็นคนโคราชก็จึงขอย้ายกลับมาที่ราชมงคลโคราชนะคะซึ่งตอนนี้ก็โครงสร้างของมหาวิทยาลัยได้ก็ได้แยกออกเป็นพวงพวงเป็น เป็นโครงสร้างใหญ่นะคะก็แตกตัวออกไปเมื่อก่อนมีห้ามีสามสิบเก้าวิทยาเขตนะคะปัจจุบันก็แยกออกเป็น ห้าหก พวงนะคะซึ่งพวงหนึ่งก็นะคะ ออยู่ที่ราชมงคลอีสานนะคะซึ่งประกอบด้วยวิทยาเขตสุรินทร์วิทยาเขตขอนแก่นวิทยาเขตสกลนครนะคะเมื่อก่อนก็จะมีวิทยาเขต กาฬสินธุ์นะคะรวมทั้งโคราชนะคะซึ่งโคราชนี้เป็นศูนย์กลางของมทรตะวันออกเฉียงเหนือนะคะปัจจุบันก็ยังเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะบริหารธุรกิจตามที่กล่าวไปนะคะซึ่งอาชีพของความเป็นครูเนี่ยนะคะก็จะเป็นอาชีพที่อยู่แบบเรียบง่ายนะคะแต่ต้อง ครูนะคะความเป็นครูเนี่ยก็คือมีมีการทำงานหนักอยู่ตลอดเวลานะคะต้องเป็นผู้นำนะคะในด้านการบริหารชีวิตให้กับนักศึกษาแล้วก็เป็น ผู้ให้ความรู้กับนักศึกษานะคะในอดีตที่ผ่านมานะคะก็ และก็ปัจจุบันเองนะคะก็บอกเพื่อนอยู่เสมอว่าบอกตัวเองบอกทุกคนอยู่เสมอว่าเราทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเราไม่ได้ทำงานเหมือนอาชีพอื่นที่จบแล้วจบกันนะคะเพราะบางวันนะคะเที่ยงคืนนักศึกษาก็โทรมาว่า หนูหนูเครียดค่ะหนูกินยาล้างห้องน้ำไปแล้วค่ะ นะคะบางวันก็ถูกขังด้วย ภัยทางสังคมต่างๆนะคะครูเองก็ต้องเป็นผู้ช่วยเป็นนักสงเคราะห์นะคะนี่คือสิ่งที่ ความเป็นครูที่ทำหน้าที่เสมอมานะคะจนได้รับความไว้วางใจให้เป็นรองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาของมทรอีสานนะคะขณะเดียวกันด้วยความซื่อสัตย์ของเราด้วยความโปร่งใสของเรานะคะเราจึงได้ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีนะคะผุสดีไม่ใช่คนเก่งนะคะแต่เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครเป็นผู้ให้เป็นผู้ที่เหมือนท่านรองรณพัฒน์นะคะก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับเราจะรู้สึก ไม่สบายใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ให้นั่นแหละคือตัวเรา แล้วเราเวลาเราคบ คนนะคะเราก็จะมองเห็น เราก็จะมองเราก็ได้ได้คบแต่คนที่เรา เขามีความลำบากเรามีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะเพราะเรามองว่าคนที่เขาสบายแล้วก็ให้เขาดำเนินชีวิตในรูปแบบของเขาไปนะคะส่วนคนที่เขาลำบากอยู่เรา ต้องเราต้องเราเหมือนเราใจของเรามันสั่งไปให้ช่วยเหลือ คนเหล่านั้นตามศักยภาพที่เรามีอยู่ นะคะโอเคค่ะอันนี้คือประวัติย่อๆนะคะคราวนี้มาเข้าสู่ธุรกิจ Oxcash นะคะว่าเป็นมาอย่างไรถึงเป็นนักวิชาการที่ต้องเขียนตำราขายนะคะส่งไปขายที่บริษัททิปเปิลนะคะที่กรุงเทพด้วยนะคะนะคะจริงๆแล้วจบทางด้านสาขาการตลาดแต่ทำไมเขียนตำราเศรษฐศาสตร์นะคะจริงๆแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ได้ส่งตำราเศรษฐศาสตร์โดยตรงในสายเศรษฐศาสตร์นะคะแต่ว่า มันจำเป็นจริงๆเพราะว่าเศรษฐศาสตร์นะคะไม่ไม่มีผู้ที่สอนนะคะผุสดีเองจึงได้รับมอบหมายจากท่านคณบดีให้สอนในในสาขานี้นะคะพอถึงช่วงที่เราจะต้องเข้าเกณฑ์ที่ต้องเขียนทำผลงานทางวิชาการนะคะมันจึงต้องมีวิชาเดียวเท่านั้นที่อยู่ในเกณฑ์ก็คือวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะแต่ก็ต้องขอออกตัวก่อนว่าไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมากนะคะเหมือนท่านโค้ชชุน นะคะแต่ก็ต้องจำเป็นต้องเขียนตำราเศรษฐศาสตร์ทั้งเศรษฐศาสตร์จุลภาคและมหภาคนะคะเพื่อใช้เป็นตำราในการทำผลงานแล้วก็ใช้สอน นักศึกษาด้วยนะคะ ในการเข้ามานะคะสู่ธุรกิจนะคะก็ถ้าท่านสมาชิกใหม่นะคะก็ให้ ทราบว่าผุสดีเองเข้ามานะคะด้วยการแนะนำของท่านโค้ชเอกพลนะคะศิริรัฐวุฒินะคะในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ซึ่งท่านเองนะคะก็เป็นผู้ที่มีความขยันพยายามอดทนเป็นคุณสมบัติที่ดีนะคะมากๆเลยนะคะของนักขายนะคะนักล่าฝันต่างๆนะคะซึ่ง ยอมรับเลยนะคะว่าในช่วงที่สมัครครั้งครั้งแรกนะคะในธุรกิจนี้นะคะสมัคร เพราะตัดรำคาญขออนุญาตนะคะใช้ภาษาที่ที่มันเป็นภาษาทั่วๆไปคือสมัครเพราะตัดรำคาญรำคาญหรือสมัครเพราะความเกรงใจนะคะเพื่อที่ อ่าแล้วก็พอสมัครแล้วนะคะก็บอกก็มาก็มาฟังแผนแบบคร่าวๆนะคะโดยที่ไม่ใช้ใจฟังนะคะก็บอกว่าก็มาวิเคราะห์แบบคร่าวๆว่าโอเคธุรกิจนี้ถ้าเป็นเครือข่ายปุ๊บไม่เหมาะกับเรานะคะไม่เหมาะกับเราไม่เหมาะกับวิถีชีวิตของเราในขณะนั้นนะคะเราบอกว่าเออถ้าเราจะส่งต่อเนี่ยนะคะให้คุณเอกพลนะคะไปส่งต่อให้กับคุณครูพิมพ์วิไลบุตรศรีภูมิหรือพี่บีมของเรานะคะแล้วก็โทรบอกพี่บีมว่าพี่บีมมันเหมาะกับพี่มากเลยนะคะพี่ทำเถอะหนูขอพัก นะคะนี่คือจุดในช่วงแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะประมาณเดือนมิถุนายนจากนั้นนะคะผุสดีก็วางนะคะวางธุรกิจนี้พับเก็บใส่กระเป๋าไป นะคะจนกระทั่งมาถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็ได้รับคำเชื้อเชิญวงเล็บหักคอนะคะเชื้อเชิญวงเล็บหักคอนะคะจากเพื่อนที่เรียนสมัยมัธยมก็คือท่านรองรณพัฒน์บุตรศรีภูมิหรือรองหน่วยที่เราได้รู้จักกันนะคะ นะคะก็ ก็ท่านก็ไม่พูดอะไรมากนะเธอเธอนะคะมาลงธุรกิจกับเราหน่อย นะคะลงต่อกับผู้ใหญ่ชัยวัฒน์ ไม่ทราบว่าชื่อถูกไหมคะวุฒิวัฒน์นะคะหรือผู้ใหญ่โป่งนะคะเธอลงห้าสล็อตเอาเป็นเงินเท่าไหร่เอาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โอนมาเลย <laughs> โอนมาเลย นะคะก็เป็นคนที่นะคะไม่คิดอะไรมากนะคะถ้า ถ้ามันทำให้เพื่อนสบายใจแล้วทำให้เพื่อนไปต่อ นะคะเพราะว่าเพื่อนกำลังมีไฟแล้วอยากไปต่อ นะคะเราก็สนองแล้วก็นะคะตัดสินใจโอนเงินให้แล้วแต่เธอจะทำนะ นะคะแล้วแต่เธอจะทำนะคะก็ทราบว่านะคะพี่น้องนะคะท่านรองรณพัฒน์แล้วก็ท่านคุณครูพี่บีมนะคะพี่บีมก็ช่วยกันทำจนสำเร็จโดยที่ฉันไม่ได้ไม่ได้ทำด้วยตัวเองเลยนะคะอันนี้ก็เป็นความอ่า ความ ละอายและก็ขำๆนะคะเมื่อเราคิดย้อนหลังไปในครั้งที่สอง นะคะ คราวนี้มาดูจุดเปลี่ยนนะคะจุดเปลี่ยนของความคิดนะคะ ต้องบอกว่าวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ต้องขอบคุณพี่บีมนะคะคุณครูพิมพ์วิไลบุตรศรีภูมิมากๆเลยนะคะที่นะคะแล้วก็เพื่อน รองรองหน่วยนะคะได้บอกได้บอกว่าเจ้าของแพลตฟอร์มนะคะจะมาเปิดงานเปิดตัวนะคะที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกเจ็ด ที่เมืองทองธานีนะคะซึ่งเจ้าของแพลตฟอร์มมาเองนะคะผุสดีเองตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่าไหนๆเราก็จะทำธุรกิจช่วยเพื่อนแล้วนะคะวันนี้งานนี้เราจะต้องไปรู้นะคะข้อมูลที่เป็นจริงนะคะจึงได้นะคะ นำตัวเองนะคะไปกับทีมเพชรประทายทีมในตอนนั้นนะคะ นะคะแล้วก็การที่ได้ฟังวันนั้นนะคะ คนเยอะมากนะคะร่วมหมื่นนะคะเราก็ นะคะไปจองหน้านะคะหน้าที่สุดเท่าที่จะ จองได้นะคะเพื่อที่ให้เข้าใกล้ นะคะเจ้าของแพลตฟอร์มซึ่งเราไม่มีโอกาสเลยนะคะที่จะทำเช่นนั้นได้นะคะจึงได้ฟังวิสัยทัศน์นะคะแนวคิดและ roadmap roadmap นี่ก็คือเส้นทางก้าวเดินของธุรกิจแพลตฟอร์ม Oxcash ตัวนี้นะคะพอได้ฟังแล้วนะคะดิฉันปรบมือนะคะผุสดีปรบมือจนมือบวมค่ะเพราะว่ามันมีหลายหลาย roadmap หลายหลาย ฟังก์ชันที่มันโดนใจมากนะคะที่มันโดนใจมากแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตยังไม่ได้พูดทั้งหมดนะคะสิ่งสิ่งที่ โดนใจก็คือเป็นธุรกิจที่ล้ำสมัยซึ่งเราไม่ได้เข้าถึงตรงตรงนั้นมาเลยนะคะถามว่าเราเป็นผู้ใช้เราเป็นผู้ใช้เพราะว่าเราเคยเป็นเทรดเดอร์นะคะเทรดเดอร์คู่เงินเทรดเดอร์ทองเทรดเดอร์ปี บิตคอยเองผุสดีก็ไปเทรดนะคะเทรดแบบ แบบนักเก็งกำไรไร้ความรู้นะคะก็เทรดมาแล้วนะคะแล้วก็ เสียมากกว่าได้นะคะน่าจะเสียมากกว่าได้แต่ว่าเราจะเราจะเป็นผู้ที่ ประเมิน เขาเรียกว่าบริหารทุนบริหารความเสี่ยง แบบแบบไม่มีความรู้นะคะจนกระทั่งเรา บอกว่าเฮ้ยไม่มีความรู้ไม่ได้แล้วแต่เป็นอาชีพที่ชอบนะคะเทรดเดอร์เนี่ยนะคะเออแล้วไม่มีความรู้ไม่ได้แล้วผุสดีไปลงเรียนมาสี่เทอมนะคะลงเรียนมาสี่เทอมก็ได้ความรู้มาแต่เมื่อได้ความรู้มานะคะสายตาก็เสื่อมไปซะแล้วนะคะก็เลยบอกบอกตัวเองว่าคงไม่เหมาะกับวัยของเราแต่ว่ายังชอบอยู่นะคะถ้าสายตาดีเมื่อไหร่ก็คงจะต้องศึกษาเพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานที่เขามีสายตาที่ดีกว่านะคะต่อไป นะคะแล้วเป็นธุรกิจไร้ตัวกลางนะคะเข้าถึงได้ซึ่งเราคนทั่วๆไปไม่มีโอกาสเข้าถึงเลยนะคะที่จะเข้าถึงเหรียญคริปโตหรือว่า พวก คู่เหรียญเงินสกุลต่างๆที่เป็น เหรียญหลักๆที่ใช้ในการเทรดของนักเก็งกำไรนะคะแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆนะคะฟังก์ชันที่ในแพลตฟอร์มนะคะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่ให้เราเลือกที่จะลงทุนในแบบไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการ stake การฝากนะคะไม่ว่าจะเป็นการ swap เหรียญไม่ว่าจะเป็น ธนาคารในตัวของมันเองซึ่งท่านดรสมคิดนะคะท่านได้อธิบายและใช้ศัพท์ที่เข้าใจได้ดีมากๆนะคะซึ่งชื่นชมท่านมากฟังท่านทีไรก็จะฟังด้วยความตั้งใจแล้วก็ฟังแล้วก็ชื่นชมนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องนี้แบบท่านสมคิดได้นะคะอันนี้คือคือจุดเปลี่ยนนะคะหลังจากนั้นมาก็นำตัวเองเข้ามาในห้องเรียนรู้นะคะโดยพี่บีมพี่บีมนะคะก็จะบอกแล้วก็เชิญชวนเข้าห้องนะน้องเข้าห้องนะน้องนะคะแล้วก็เพื่อนเองนะคะรองหน่วยก็จะบอกว่าเข้าห้องนะนะคะและขณะเดียวกันผุสดีก็บอกเพื่อนสาวนะคะอ่าอ่าอ่า คุณพิมพ์คุณสาวแซงแซะหรือว่าคุณจันฉายนะคะบอกเข้าห้องเรียนหน่อยนะเพราะว่าเราเนี่ยกว่าจะเข้าห้องเรียนแล้วก็เป็นเด็กนะคะที่ติดโรงเรียนได้เนี่ยนะคะก็ยากเหมือนกันนะคะกว่าจะต่อสู้มาได้นี่คือจุดเปลี่ยนนะคะอีกจุดที่มัดใจนะคะก็คือวันที่วันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะซึ่งเราได้ตั้งหลักมาตั้งแต่มิพฤศจิกาธันวานะคะจนกระทั่งมาตกผลึกที่วันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะก็เป็นความโชคดีว่าท่านเจ้าของแพลตฟอร์มนะคะก็ได้บินมาที่ประเทศไทยแล้วก็บินมาที่บ้านนะคะโค้ชสาวทิพย์สิตานะคะอีกครั้งหนึ่ง นะคะเราตั้งใจว่าเราจะต้องไปนอนพี่บีมคะ พี่บีมบอกว่าเราจะต้องไปนอนที่บ้านรามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบสักครั้งหนึ่งนะน้องอ่ะโอเคค่ะไปค่ะนะคะต้องไปนะคะเมื่อรู้จักเจ้าของแพลตฟอร์มแล้วอยากรู้จักนะคะเจ้าของบ้านที่ หลายๆท่านได้กล่าวถึงนะคะสมาชิกชาว ยู บี ที ของเราได้กล่าวถึงความรักและความอบอุ่นและความรู้ที่ได้รับอ่ะตกลงว่าไป นะคะก็จังหวะดีนะคะที่ได้เข้ากรุงเทพพอดีนะคะเพื่อออกไปนิเทศนักศึกษาที่ไปออกฝึกสหกิจที่กรุงเทพนะคะก็ไปตั้งแต่วันที่เจ็ดเดินทางไปก่อนนะคะวันที่แปดก็มา ร่วมกับเพชรประทายทีมนะคะแล้วก็นั่งแท็กซี่มานะคะนั่งแท็กซี่มาที่บ้านรามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะว่ามันจะเป็นบรรยากาศยังไงเนาะนะคะอยากสัมผัสจังเลยนะคะ ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่า เอ่อมันเป็นจุดมัดใจว่าทำไม ทำไม เจ้าของบ้านมีจิตใจที่ดีงามนะคะมีจิตใจที่ดีงามนะคะเอ่อเราบอกว่าเราอายุขนาดนี้น่ะต่างคนต่างมาต่างคนต่างไปเนี่ยการที่จะไปพักค้างที่ไหนเนี่ยมันเป็นโจทย์ใจมากเลยนะคะเป็นโจทย์ใจมากเลยแล้วก็ ปัญหาอุปสรรค นะคะเมื่อไปถึงแล้วเราก็ยังมีปัญหาอุปสรรคอีกว่าท่านรองหน่วยท่านท่านท่านแบบ ไม่คุ้นเคยที่จะพักทั้งคืนและขณะเดียวกันท่านก็ห่วงพ่อนะคะเราก็หากลยุทธ์ทุกวิถีทางนะคะผุสดีหากลยุทธ์วิถีทางว่าเฮ้ยเราช่วยกันเถอะช่วยกันรั้งรองหน่วยให้นอนพักค้างเถอะเพราะไหนๆเราตั้งใจมาเป็นปีแล้วเนี่ยนะคะเราจะจะต้องกลับบ้านเหรอจะจะผิดหวังมากเลยนะคะผุสดีจะผิดหวังมากเลยนะถ้าวันนั้นได้กลับโคราชในในวันนั้นนะคะก็ทำทุกวิถีทางตนรองหน่วยนะคะอยู่อยู่นะคะและพักค้างกับเรา ถือว่าเป็นความคุ้มค่ามากเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งได้เห็นจิตใจที่ดีงามของท่านโค้ชสาวทิพย์สิตานะคะคุณเล็กที่เป็นคู่ชีวิตของท่านและหลานๆนะคะที่สละบ้านหลังใหญ่ราคาหลายสิบราคาหลายล้านนะคะให้กับเรานะคะได้ได้นอนพักนะคะผุสดีนอน นอนเตียงของหลานนะคะนะคะคุณเล็กก็หาผ้าห่มนะคะของใช้ที่เป็นของส่วนตัวในบ้านของครอบครัวนะคะ ยากมากบอกเลยว่ายากมาก นะคะไม่มีใครทำได้ มันตื้นตัน ตื้นตันมากนะคะไม่มีใครทำได้ ได้แต่รู้สึกว่า เขามันมันสละความเป็นส่วนตัวทั้งหมดนะคะเหมือนเหมือนโค้ชแอนบอกว่าเธอทำขนาดนี้เลยเหรอสาวนะคะครัวทุกอย่างสละให้หมดเลยนะคะซึ่งไม่จำเป็นนะคะไม่มีความจำเป็นในชีวิตเลยที่จะให้นะคะใครไม่รู้นะคะมาล้วงลึกในในบ้านนะคะนะคะขึ้นไปห้องน้ำทุกอย่างเราลุยหมดเลยนะคะแล้วก็เราก็พยายามเป็น เป็น เป็นผู้อาศัยที่ดีนะคะทุกคนที่เข้าไปเป็นผู้อาศัยที่ดีมากๆเลยนะทุกคนมีน้ำใจก็แป๋วๆเนี่ยก็โอ้ขนทุกอย่างมานะคะมะละกอปลาร้าบองนะคะนะคะพี่บีมก็ขนหนังเอาหนังกบเอาอะไรไปหนังกบทอดไปนะคะซึ่ง เราต้องทานอาหารที่บ้านหลังนั้นนะคะตั้งสามสามเวลา นะคะสามเวลานะคะเราก็ว่าจะเป็นแบบไหนเนาะจะไปแบบไหนต่อเนาะจะเรียนรู้ตอนไหนเนาะก็ลุ้นนะคะลุ้นว่ามันจะดำเนินอะไรต่อไป นะคะ กับข้าวก็ช่วยกันทำล้างจานก็ช่วยกันล้าง นะคะผู้เสิร์ฟก็มีจิตอาสาที่เสิร์ฟอย่างเช่นน้องออฟนะคะคุณหมูนะคะพี่หมูและก็หลายๆคนนะคะขออนุญาตจำชื่อไม่ได้นะคะก็มีเมตรีจิตที่ดีมากเลยนะคะซึ่งมันก็เป็นสังคมที่มันมีเงินเท่าไหร่ก็หาซื้อไม่ได้นะคะนะคะเราก็ทำกับข้าวในฝีมือที่นะคะคนที่ใครมีฝีมือด้านไหนก็ทำใครไม่มีฝีมือก็เสิร์ฟใครไม่มีอ่าอะไรก็ช่วยกันจัดล้างจัดเก็บนะคะให้เพื่อเป็นการขอบคุณให้กับเจ้าของบ้านนะคะนี่คือจุดมัดใจนะคะเราได้รู้สังคมนะคะได้อยู่ในสังคมที่มีน้ำใจมีคุณธรรมมีความรู้นะคะแล้ว คิดว่าหาที่ไหนไม่ได้นะคะมันเป็นสังคมที่ที่มันมีความสุขมากนะคะแล้วเราได้รู้ว่ามันลดความเหลื่อมล้ำนะคะระหว่างฐานะของของกันและกันเลยนะคะ พี่แอดเองนะคะก็เป็นกันเองนะคะคิดดูว่าพี่แอดนะคะ ทานหนังกบทอดนะคะอย่างอร่อยอร่อยแล้วก็เป็นมุกที่ตลกกันนะคะโค้ชพี่ก้องเองคงไม่กล้าทานนะคะแล้วก็ คุณสาวเองก็นะคะแม้แต่ป่วยนะคะก็มีรอยยิ้มก็มีความเป็นกันเองที่เป็นเจ้าของบ้านให้รักเรานะคะพี่ทุกๆคนนะคะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมีความน่ารักหมดเลยรู้ว่าเวลาน่าจะเกินแล้วนะคะนี่คือจุดมัดใจนะคะที่วันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะความรู้ก็ได้อัดเต็มที่โค้ชโจก็มานะคะให้ความรู้ให้แนวคิดให้กับเราค่ะโค้ชพี่แอดก็นะคะเป็นครูนะคะดิฉันเองตัวผุสดีเองก็เป็น นักเรียนที่ดีนะคะตอบคำถามที่ครูถามนะคะนี่คือจุดมัดใจนะคะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราได้ความสุขเราได้ความรู้เราได้สังคมใหม่นะคะแล้วเราก็จะลาออกนะคะผุสดีเองจะลาออกจากการเป็นข้าราชการและเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยในสิ้นปีนี้นะคะแล้วก็จะ คิดว่าธุรกิจที่จะต้องทำนะคะใน โอกาสต่อไปก็เหลือธุรกิจเดียวคือธุรกิจ Oxcash ของเรานะคะ ก็ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆนะคะที่โค้ชครูได้มอบให้ห้องเรียนดีๆหลักสูตรดีๆที่มีในห้องเรียนนะคะก็นะคะถ้าเราไม่มีบุญสัมพันธ์กันเราคงไม่ได้มาพบกันนะคะมีเรื่องที่อยู่ในใจมากมายที่อยากจะพูดแต่ว่าพูดไม่หมดนะคะขอบคุณเพชรประทายทีมนะคะผู้นำนะคะคุณครูพิมวิไลบุตร บุตรศรีภูมินะคะพี่น้องสองสิงห์นะคะที่มีบทบาทในเพชรประทายทีมขอบคุณโปรแกรมเมอร์ในเพชรประทายทีมนะคะที่เป็นผู้ดูแลนะคะและก็อยู่เบื้องหลังนะและเบื้องหน้าของระบบนะคะแล้วก็นะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่มีความรักให้แก่กันขอบคุณและขอบคุณค่ะส่งไมค์ให้กับ เอ็ม ซี นะคะผู้ที่มีเสียงนะคะนกกระเวกค่ะขอบคุณค่ะ